คนที่นู่นเนี่ยเขาไม่ได้มองว่าการพนันคือหนทางของความรวยอะนึกออกปะ
อ่า ครับ
แต่บ้านเราเนี่ยมักจะ คิดประมาณนั้นว่า เล่นแบบนี้เพื่อกูจะได้รวยอ่ะ
อ่าครับ
เออซึ่งคนที่ยุโรปหรือที่อังกฤษเขาไม่เคยมีความคิดแบบนี้นะ
เออมองต่างกัน
เออมันมองต่างกันผมว่าอันนี้เป็น
ครับ
key point อย่างหนึ่งว่า เรามองการพนันไม่เหมือนกัน
อืม
เขามองเป็นการละเล่น
ครับ
ซื้อสมมติว่าเข้าไปในร้านสะดวกซื้อ
ฮะ
เฮ้ยเงินทอนมา10 บาท อ่ะก็อ่ะตรงนั้นอ่ะ
อ่า
แทนที่จะเอาเงินทอนก็เอา10 บาทก็ มันอาจจะผิดจากสารตั้งต้นตั้งแต่แรกอ่ะ
ครับ
ที่เราเชื่อกันว่าพนันมันจะทำให้เรารวยอ่ะเหมือนกัน
รู้ไหมฮะว่าในวงในประเทศไทยเนี่ยที่เราหาข้อมูลมาเนี่ย การพนันเนี่ย แม่งทำให้อันดับต้นๆให้ครอบครัวแตกเลยนะ
อืม
เพราะว่าพอหมดเงินจากการพนันปุ๊บเงินไม่มีปุ๊บที่บ้านบ้านแตกสลายขาดเพราะการพนันโคตรเยอะเลย
อืม
คือเราไปติดเรื่องนู้นเรื่องนี้มายังพอปรับความเข้าใจกันได้นะแต่พอถ้าลงเรื่องการพนันเข้าไปอะพ่อแม่เมียลูกบางทีแม่งแยกกันอะ
อืม อืม
จะบอกได้ว่าเงินอีกร้อยล้านพันล้านที่หามามันซื้อคืนไม่ได้นะ